สวัสดีครับทุกคน ก็ มาถึงก็ เป็น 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 มาถึงก็ให้เล่นเลย โอเค พูดไม่ทันเลย คิดอะไรไม่ออก ก็เป็นเกมที่ เป็นซีรีส์เกมของช่องเราเนาะ ที่ไม่ได้เล่น มานานมาก <laughs> คือปล่อย ปล่อยเซอร์เลย ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเล่นแหละ ก็ ยังดึกอยู่ ก็ง่วงๆอยู่เหมือนกัน ถ้าหมุนเบอร์เบอร์ก็คือ โทษทีครับ เบอร์จริง โอเค อ่า เกมนี้ก็เราไม่ได้เล่นนานมากมาก ในที่สุดเราก็กลับมาเล่นอีกแล้ว ก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะ วิวเยอะเนาะ อันนี้ผมก็อยากเล่นแหละ แต่ มันมีหลายๆเกมดูน่าเล่นดีก็อยากลองเล่นหลายๆเกมเนาะ จะได้ ไม่จำเจมากเกินไป ปึ๊บ เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ ปึ๊บ โอเค ไปใหญ่เลย ยิ่งทำ ทำลายไปมันก็เกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะ หลุมศพเนี่ย เริ่มรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์เลยที่ทำลายไป เอาจริงในเรื่องเกมหลักก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะ ทำไมมีมินิเกมโผล่มา โอ้ โอ้ เฮ้ย เราก็รีบวิ่งเกิน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็เลยช่วงฮาโลวีนมานานแล้ว ไม่เป็นไร ถือว่าก็ยังอยู่ในฮาโลวีน ยังฮาโลวีนอยู่ ถือว่าฮาโลวีนอยู่ครับ ฮาโลวีน ฮาโลวีน อ่า ทำลายไม่ทัน ศพนี้มาไวมาก อยากทำลายให้หมดเลย มาแล้ว ทำลายไป ทำลายไป หลุมมันก็มาขึ้นเรื่อยๆ อือ อือหือ มาเยอะจัดเลย คือกดไม่ทันนะบอกคำเดียว อยากจะบอกว่ากดรัวมาก เงินนี่แบบมีแบบมากมาย อือหือ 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 เอาระเบิดไปกิน อ่า โอเค ไม่น่ามีปัญหาแล้ว achievement ปลดล็อกด้วย ก็ดีนะ อือหือ คุณพี่รีบวิ่งไปไหนอะ คุณพี่รีบวิ่งไปไหนอะ Final Wave อือ อือหือ กินผมเฉยเลย โอ้ย ค่อนข้างตึงมือ โอเค มันจะได้เล่นในเรื่องหลักของเราต่อ สักที ด่านที่เจ็ดครับ ก็เล่นถึงด่านที่เจ็ดแล้วเนาะ จริงๆตาหนึ่งก็ค่อนข้างนานแล้วนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีคลิปให้ดูแล้วด้วย เออใช่ เกมมันอัปเดตเยอะมาก เราทานตะวันอันดาบกลางคืนเนาะ น่าจะเล่นไม่ค่อยได้ เออคือมันมีหลุมศพไหม ผมจำไม่ได้เท่าไหร่แฮะ ระเบิดไหมกันพลาด ผมว่าเห็ดเมาดีกว่า เห็ดเมานี่ค่อนข้าง ใช้ดีนะ ชอบใช้ด้วยไม่ใช่อะไร ด้วย อืม อ่า หลุมศพนี่ได้ใช้อยู่เนาะ อืม <laughs> เกือบ เกือบกดแล้ว ตอนนี้ก็คือเราตั้นสนามก่อน ให้ตัวละครสมบัติของเรา อ่า วางถูกอยู่ข้างล่าง ปึ๊บ ตัวเห็ดสมบัตินี่ค่อนข้างเป็นตัวแบกของทีมเราเลยนะ คือถ้าขาดไปเหมือนขาดใจ สำหรับตอนเล่นตอนกลางคืนเนาะ แต่ถ้า เล่นตอนเช้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะว่าน้องเห็ดจะนอนตอนเช้า ถามว่าทำไม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม โอเค กำแพง ผมน่าจะซื้อ นู่นข้างบนก่อน ทานตะวันเนี่ย เออ ศูนย์บาท ถ้าตามความคิดผมนะว่าก็จะ เอาตัวใหญ่ ไว้สอนแถว ตัวใหญ่ไว้สองแถวเนี่ย ตัวนี้ตัวเจ็ดห้าบาทสองแถวเลย สองแถวกลาง อืม เอาตังค์ก่อน เอาตังค์ก่อน ก็กำแพงไว้นี่แล้วกัน เพราะว่ายังไม่มีอะไรทำ โอ้เงิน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 ลืมเก็บครับ อันจริงที่คนดูก็คนแบบ ขอตีมือหน่อย <laughs> ขอตีมือหน่อย ทำไมไม่กดเก็บตังค์ มันดูไม่ทันจริงๆ <laughs> มันดูหลายอย่างนะจริงๆนะ โอเค มากินมัมมัม อ๋อ ทานตะวันโตแล้ว เอ๊ะผมจำไม่ได้นะว่า มันทำลายได้หรือเปล่า หมายถึงพวกพืชธรรมดาแล้วทำลายหลุมได้ไหม อันนี้จำไม่ได้อะ แต่ภาคใหม่อะ ผมจำได้ว่ามันทำลายได้ แต่ภาคเก่านี่คือไม่รู้เลย นี่ช่วยยิงหน่อย ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ไว้แถวหนึ่ง ปึ๊บ จริงๆผมว่าอย่าเพิ่งรีบเด็ดออกก่อนดีกว่าเนาะ รีบเอาตัว กิน มากินก่อน จะค่อนข้างดีกว่า ปึ๊บ กำแพง แล้วก็ตัวสมบัติ อืม กินไปครับ เว็บสองกับมันมา เว็บใหญ่ อันนี้คือเว็บใหญ่ หวังว่าจะไม่มีหลุมเกิดขึ้นเพิ่มนะ เพราะแค่นี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้ว แต่ถ้าไม่ แต่จริงๆมันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกถ้า เราวางให้เต็มบอร์ด แต่ปัญหาคือเราไม่มีตังค์อะสิ อืม เฮ้ย วาง โอเค ค่อนข้างชิลเลย พอเรามีตัวกินนี่มันจะเล่นง่ายมาก มากๆ ถึงที่สุด เฮ้ย กำแพง อืม ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าสนามแน่นมาก กินเหรอ จะมากินเหรอครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้คือเราแบบฟูมาก ฟูฟ่องละอองฟิว ปึ๊บ กำแพง อันนี้คือเก็บตังค์ เก็บตังค์อย่างเดียวเลย เก็บตังค์ตัวตัว ซื้อกำแพง กำแพงยังไม่มาเนาะ ถ้าบอร์ดตันนี่คือเราจะเก่งมาก ปึ๊บ นี่ครับ วางนี่ไปก่อน ว่างๆ อ่า ตัวใหญ่ตัวโตตันแล้ว นี่วางตรงนั้นไป ปึ๊บ อืม วางที่ตัวโตหน่อยเนาะ ตัวยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทก็ได้ทีเดียว เฮ้ย กินไม่หยุดเลย ถ้าจะเก่งเกินเรื่องเกินราว กำแพงครับ ปึ๊บ โอเค ก็ขั้นฟูและบอร์ดเรา ต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหา ปึ๊บ นี่ เอา เอาวานผิดบอร์ด ค่อนข้างโหลดเร็วเนาะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร นี่ไง ได้วานต่อยแล้ว อ่า โอเค กำแพง กำแพงบอร์ดนั้นเลย ปึ๊บ เฮ้ย วางเลย แล้วก็วางนี่เห็ดพิษไว้ สักตัวหนึ่ง วางดัก วางดัก เอ้า <laughs> ถอนผิดตัว จะถอนตัวท่านหน้า ฟรีเลย อ่า โดนเห็ดเป่าไปหนึ่งครับ จังหวะนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วกำแพงมาอีกหนึ่ง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว พี่ตัวโต เฮ้ย ความจริงตัว อ่าเรามีเห็ดเห็ดเมาอยู่ โอเค ไม่ต้องถึงเห็ดเมาเลยแฮะ น่าจะผ่านแล้ว อ่ะ ให้กินเห็ดเมา ได้เป็นตัวน้ำแข็งนะ ด่านนี้ เยี่ยมเลยครับ ได้ตัวน้ำแข็ง โฆษณามาเฉย โอเค ได้ตัวละครใหม่มา โอเค ไม่อยาก ไม่อยาก ดูจากทรงแล้วนะ เกมนี้น่าจะเล่นกันอีกยาวๆ สรุปคือตกคลิปละหนึ่ง หนึ่งด่านเท่านั้นเองนะเนี่ย ค่อนข้างเล่นกัน ยาวๆ คือเราหากินกับเกมนี้ได้นาน แล้วก็คลิปต่อไปจะคลอดออกมาเมื่อไหร่ไม่รู้ด้วย เป็นเกมที่น่าสงสารนะ เกมโปรดแต่ ค่อนข้างคลอดนาน ไม่รู้เหตุผลอะไรด้วยเหมือนกัน อืม achievement ปลดล็อก โอเค สำหรับวันนี้ก็มาเล่นขำๆเนาะ ย้อนวันวาน ตาหนึ่งก่อนพอ เอาไว้คราวหน้ามาเล่นใหม่ ไม่รู้ เมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ว่า ผมเคยเล่นมากสุดนะ คือดูไม่ได้เลย คือเล่นมากสุดเนี่ย คือด่านสวนน้ำ เล่นกลางคืนจบใช่ไหม เออ แล้วก็มาถึงด่านสวนน้ำนี่แหละ ผมอันนี้คือเล่นแบบไกลสุดแล้วนะของผมสวนน้ำ ส่วนด่านฟอกด่านฟอกนี่ก็น่าจะแปลว่าควันหมอก อันนี้ด่านหมอกก็ไม่เคยเล่น ด่าน หลังคาก็ไม่เคยเล่น แค่พอรู้ว่าเคยเห็นแหละว่าตอนจบเป็นไง พอรู้พอรู้ว่าเจอบอสตัวไหน แต่ไม่เคยได้เล่นจริงๆเลยนะ ก็อยาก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 เล่นเกมนี้ให้จบเหมือนกัน เพราะว่าช่องเราเนี่ยต้อง ชื่นชมเลยนะครับว่าเป็นช่องที่ เล่นได้มากหลายคลิปมาก แต่ ไม่มีคลิปไหนเล่นเกมจบเลย เออ คือ โทษทีครับ เอาสัก ขอคนดูสักล้านคน หยอกหยอก พันคน อันนี้คลิปนี้ไม่มีคน เกมนี้มีคนดูตั้งพันคนไง เพราะฉะนั้นจะพยายามเล่นให้จบ ก็ตามยอดวิว มันจะได้มีกำลังใจเล่นต่อ <laughs> เอาจริงมันปั่นเกมมันเอ้ยหลายหลายหลายเกมก็ชอบเล่นนะ แต่ถ้าพูดให้เล่นถึงจนจบเกมนี่มันค่อนข้าง ยากบางเกมมันยากเกินไป เอาจริงถ้าผมได้แบบย้อนกลับไปเล่นเกมอะไรอะ เกมลูกบอล ให้หนีอะนะ ไอ้เคบบอลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ต่อให้คนดูล้านหนึ่งแล้วให้เล่น โอ้คนดูล้านหนึ่งอะแต่แต่ถ้าให้ผมเล่นจนจบอ่ะผมว่าผมเล่นไม่ไหวอะผมคนทะเลาะอยู่ด่านสี่อะไร ยากเกิน โอเค วันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะวันคราวหน้าคลิปต่อไปเกมอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายบรื้อ